สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว Credit Union ที่รักและเคารพทุกท่าน ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์อาภากร มินวงศ์ ขอกราบขอบพระคุณที่ท่านได้ให้ความไว้วางใจ มอบหมายให้ดิฉันได้ทำงานในตำแหน่งของประธานชุมนุมสหกรณ์ Credit Union แห่งประเทศไทยจำกัดชุดที่ 42 ในการประชุมใหญ่เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 ในวันประชุมใหญ่สามัญประจำปีของชุมนุมสหกรณ์ Credit Union แห่งประเทศไทยจำกัด เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2563 นั้น ตรงกับวันสำคัญวันหนึ่งของเราชาว Credit Union เนื่องจากเป็นวัน Credit Union ไทย ซึ่งวัน Credit Union ไทยนั้นได้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2508 โดยท่านบาทหลวงอัลเฟรด บอนแนง ได้เป็นผู้ก่อตั้ง Credit Union ในประเทศไทยขึ้น นับถึงวันเวลานี้ผ่านมา 55 ปีแล้ว ซึ่งหัวใจของ Credit Union ก็ยังเป็นเช่นเดิมก็คือเรื่องของการช่วยตนและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดซึ่งปฏิบัติมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ การประชุมใหญ่สามัญประจำปีในครั้งนี้มีความล่าช้าจากปกติเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ซึ่งทางราชการได้กำหนดให้เราต้องเฝ้าระวังตามมาตรการ อย่างเคร่งครัด จึงทำให้จำนวนผู้แทนสมาชิกที่จะเข้าร่วมประชุมใหญ่ถูกกำหนดไว้เพียงจำนวน 120 คน ซึ่งทำให้ผู้แทนสหกรณ์สมาชิก หลายๆแห่งไม่สามารถที่จะมีโอกาสเข้าร่วมประชุมได้เหมือนกับสถานการณ์ปกติในปีที่ผ่านๆมา จึงต้องขอกราบอภัยในเรื่องนี้ และหวังว่าในปีต่อไปถ้าไม่มีสถานการณ์ที่ ผิดปกติไปกว่าเดิม เราก็คงได้พบกันเช่นเดิมเหมือนกับที่เราเคยปฏิบัติกันมา ก่อนหน้านี้ ในเรื่องของหลักการทำงาน ขออนุญาตนำพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 คือ สืบสาน รักษา และต่อยอด การสืบสานในเรื่องของความเป็น Credit Union ที่เน้นในเรื่องของการพัฒนาคน เพื่อไปสู่ความมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นภายในตน โดยยึดหลักคนนำเงิน มิใช่เงินนำคน ในการสืบสานนั้นจะรวมถึงเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างขององค์กรและการวางแผนองค์กรทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้เหมาะสมและทันต่อความเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ การรักษา ผู้นำรุ่นบุกเบิกที่ช่วยในเรื่องของการวางรากฐานของขบวนการ Credit Union เราจะต้องถนอมรักผู้ที่เป็นผู้นำที่เป็นที่รวมของความศรัทธาและรวมหัวใจของคน Credit Union ส่วนการต่อยอด จะเป็นการประสานงานโดยใช้กระบวนการทำงานแบบภาคีเครือข่ายกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย และเพื่อนในขบวนการสหกรณ์เพื่อให้เกิดพลังในการทำงาน ให้บรรลุเป้าหมายของสหกรณ์ร่วมกัน ในเรื่องของการต่อยอดที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการเดินหน้าในเรื่องของกฎกระทรวง ประกอบมาตรา 93/1 จำนวน 13 ฉบับ ซึ่งในขณะนี้ได้ผ่านการประชุมชี้แจงร่วมกับกฤษฎีกาจำนวน 7 ฉบับ แล้วยังเหลืออีกเพียง 6 ฉบับ ซึ่งจะต้องเดินหน้าต่อด้วยความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายของเรา และที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือมาตรา 105/1 ซึ่งเป็นเรื่องของการจัดและให้สวัสดิการแก่ชาว Credit Union ซึ่งอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และล่าสุดในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ได้ยื่นหนังสือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดกองทุนเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการตามมาตรานี้ กับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกชั้นหนึ่งแล้วหลังจากที่เราได้ยื่นต่อกรมส่งเสริมสหกรณ์ไปแล้ว ส่วนในการทำงานของคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 42 และคณะผู้ตรวจสอบกิจการชุดที่ 42 นั้น เราจะยึดหลักการด้วยจิตตารมณ์ 4 ประการ สนใจ ห่วงใย แบ่งปัน และรับใช้ซึ่งกันและกัน ผนวกกับคุณธรรม 5 ประการ อันประกอบด้วย ซื่อสัตย์ เสียสละ รับผิดชอบ เห็นใจกัน และไว้วางใจกัน แต่สิ่งที่เป็นหลักสูงสุดเลยสำหรับการดำเนินงานของคณะกรรมการดำเนินการ และคณะผู้ตรวจสอบกิจการชุดที่ 42 คือการยึดประโยชน์สูงสุดของมวลสมาชิก เป็นหัวใจสำคัญ ถ้าเพื่อนสมาชิกสหกรณ์ท่านใด ประสงค์ที่จะให้คำแนะนำแก่เรา ดิฉันและคณะยินดีน้อมรับทุกเวลาเพื่อประโยชน์ของชุมนุมสหกรณ์ Credit Union แห่งประเทศไทยจำกัดให้ยั่งยืนและมั่นคงตลอดไป ขอขอบคุณค่ะ